เรามีซอสอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มีโอกาสได้แนะนำมากนะครับ ก็คือตัวซอสที่เรียกว่าแคโรไลนานะครับ เดี๋ยวนี้นอกจากเล่าให้ฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้สูตรไปด้วยนะครับ จะเป็นสูตรที่แตกต่างจากเราแต่จะเป็นสูตร original นะครับ Yes, I'm gone to Carolina in my mind ไม่ใช่อ่ะ Yes, I'm gone to Carolina.
Yes, I'm going to Carolina in my mind.
รับไม่ได้ครับ แต่มันเป็นเพลงที่ผมชอบมากนะครับ ว่าไปแล้วทำไมถึงต้องร้องเพลงนี้นะครับ เรามีซอสอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มีโอกาสได้แนะนำมากนะครับ แต่ก็มีอยู่ใน prop เราหลายครั้งหลายคราแล้วล่ะครับ ก็คือตัวซอสที่เรียกว่าแคโรไลนานะครับแคโรไลนาแล้วก็สีก็จะแตกต่างที่ตั้งใจมากเลย คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องให้สีเป็นแบบนี้แต่ซอสสีเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้ายังจำได้จริงๆแล้วซอสที่เราใช้ ที่เราจำหน่ายอยู่ในร้านจะมีซอสอยู่ 3 สีนะครับ ก็จะเป็นสีมะฮอกกานีสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ แล้วก็สีเหลืองและอีกอันนึงสีขาวนะครับจริงเราตั้งใจมากนะครับว่าอยากจะจำหน่ายซอสทั้ง 3 สีนี้ เพราะว่ามันมี character มันมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ให้อรรถรสในการรับประทานอาหารบาร์บีคิวเนี่ย มากๆเลยนะครับแคนซัสรู้จักไปแล้วนะครับ แนะนำกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ วันนี้จะมารู้จักกันถึงเรื่องของแคโรไลนาก็เป็นซอสที่เขานิยมกินกันในรัฐแคโรไลนานะครับ จริงๆคือ South Carolina นะครับแคโรไลนามี 2 ส่วนนะครับเป็น North กับ South จริงๆแล้วถ้าพูดถึงบาร์บีคิวเนี่ยนะครับบาร์บีคิวในอเมริกาเนี่ย ว่ากันว่าบาร์บีคิวในแคโรไลนาเนี่ยจะเป็นบาร์บีคิวเริ่มต้นเลยนะครับของบาร์บีคิวทั้งหมดนะครับใน ประเทศอเมริกาของเราทำอเมริกันรูปแบบอเมริกันนะครับก็เลยต้องอ้างถึงประเทศอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นตัว North Carolina เลยเนี่ยนะครับคือ original เลย origin ของบาร์บีคิวจะอยู่ที่นี่ แล้วก็เขาจะแบ่งเป็น2เขาจะไม่ค่อยกินเนื้อกันนะครับ North Carolina South Carolina ส่วนใหญ่จะเป็นหมูซะส่วนใหญ่แต่ North Carolina เนี่ยส่วนใหญ่หมูเลยแหละนะครับจะเป็นหมูทั้งตัวบ้าง หัวหมูบ้างนะครับหรือหมูแล่บางๆ หรือจะเป็น pulled pork นะครับก็คือหมูที่เอามาฉีกๆเป็นเส้นๆนะครับ ซอสที่ใช้สำหรับSouth Carolina นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับมัสตาร์ดมัสตาร์ดมัสตาร์ดนะครับพื้นของมันเลยนะครับในการทำก็คือมัสตาร์ดนะครับเดี๋ยวนี้นอกจากเล่าให้ฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้สูตรไปด้วยนะครับ จะเป็นสูตรที่แตกต่างจากเราแต่จะเป็นสูตร original นะครับเป็นสูตรที่เริ่มต้นที่เราเริ่มที่จะเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาผสมกัน แล้วเราเริ่มรู้สึกว่ามันรับประทานได้แล้วนะครับแต่ของเราที่จำหน่ายอยู่จะแตกต่างออกไปในบางส่วนเท่านั้นเอง แต่นั่นคือซอสเริ่มต้น เรารู้สึกว่า ด้วยลิ้นของเราด้วยลิ้นของคนที่อยู่ในครัวนะครับก็บอกว่าเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นนะครับแต่อันนั้นคือเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวให้ไปน่าจะขึ้นอยู่แถวๆนี้หรือแถวๆนี้หรือตรงไหนสักที่หนึ่งรอบๆผมเนี่ยนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับแต่ก็หลักๆก็จะมีมัสตาร์ดมีน้ำส้มนะครับน้ำส้มไม่ใช่น้ำส้มสายชูนะครับจะเป็นน้ำส้ม vinegar นะครับแล้วก็จะมีสารพัดเยอะแยะหมด Worcester Sauce มี พริกเพิกนะครับเดี๋ยวลองไปทำดูวิธีการหลักๆที่จะทำซอสตัวนี้ขึ้นมานะครับเอาทุกอย่างผสมกันเลยนะครับทำเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็หม้อขึ้นเตานะครับแต่เราก็คนๆนะครับพอให้อย่าเดือดนะครับ ย้ำว่าอย่าเดือดนะครับให้มันร้อนเพื่อทำให้ส่วนผสมทั้งหลายรสชาติที่เกิดขึ้นจากส่วนผสมต่างๆมันเข้ากัน นะครับเสร็จแล้วทำเสร็จอย่าเพิ่งทานนะครับ มันจะไม่อร่อยนะครับย้ำมากๆเลยนะครับซอสทุกซอสจริงๆทุกซอสที่เราทำเลยเนี่ยนะครับจะต้องมีกระบวนการเอาเหมือนไปบ่มนะครับคือพอมันเริ่มละลายเข้ากันได้แล้วต้องให้มันเซ็ตตัวนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือผมบอกเลยว่าถ้าทานเร็วที่สุดก็คือเอาซอสเนี่ยเข้าไปใส่ขวดนะครับแช่ตู้เย็น24 ชั่วโมงนะครับทานได้นะครับซอสของเราส่วนใหญ่จะมี7วันนะครับที่กว่าจะเริ่มที่จะเอามาจำหน่ายให้ทุกท่านรับประทานนะครับ อร่อยนะครับแล้วก็ผมเป็นคนชอบมัสตาร์ดอยู่แล้วนะครับบางคนรับประทานไปจะถามว่าเป็น honey mustard หรือเปล่าจะบอกว่าเป็น honey mustard ก็ได้นะครับแต่มันไม่ขนาดนั้นมันจะมีความเปรี้ยวมากกว่า honey mustard ปกตินะครับของเราจะค่อนข้างจัดรสค่อนข้างจัดมากๆเลยแล้วก็แต่ก็ถ้าท่านทานเนื้อทานไส้กรอกหรือซี่โครงเราเนี่ยอยู่แล้วนะครับลองรับประทานกับตัวแคโรไลน่าดูนะครับ อร่อยแล้วบางทีท่านอาจจะไม่อยากทาน ซอสบาร์บีคิวที่เป็น tomato base อีกเลยก็ได้นะครับลองดูนะครับผมลองแล้วติดใจแหมคือมันอยู่ในมือแล้วนะครับไม่ทานก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่า เสียชื่อหมดนะครับอุ้ยเนี่ยราดมาอย่างนี้เลย คือผมจะชอบอยู่แล้วนะไอตัว พูดไปกลืนน้ำลายไปไอตัวมัสตาร์ดเนี่ยนะครับยังไงก็อร่อย มันต้องชุ่มๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยผมกินผมก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วกินแล้วมันก็จะอร่อยมากๆเลยนะครับ แค่ดมแค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วครับ
Yes, I'm going to Carolina in my mind.